โอเคก็ ข้อต่อไปเอเฟซัสบทที่5ข้อที่23สามีต้องเป็นศีรษะของภรรยาและของครอบครัว แล้วตอนนี้เรากำลังเห็น ข้อเหล่านี้ยังแยกกันนิดหนึ่งเราไป1โครินธ์ไป1เปโตรไป1ทิโมธีไปเอเฟซัสแต่ เมื่อเรา เรียนบทเรียนนี้เสร็จแล้วก็เราจะ แน่นอนจะเป็นอาทิตย์ต่อไปแต่เราจะกลับมาดูเอเฟซัสบทที่5อย่างละเอียด และ1โครินธ์บทที่7อย่างละเอียดด้วย ในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่23ก็เพราะว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรและพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของกายนั้น แล้วในข้อนี้เราเห็นว่าสามีเป็นศีรษะโอเคก็ บางคนเมื่อเขาบอกว่าเขาเป็น เมื่อเขาฟังว่าเขาเป็นศีรษะของภรรยาโอเคก็ เขาคิดว่า เขาเป็นเหมือนเผด็จการโอเคก็เขาจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างและเขาจะควบคุมทุกคนในบ้านเรือนของเขาและทุกสิ่ง ทุกอย่าง และนี่ไม่ใช่ หมายถึงการเป็น เผด็จการโอเคแต่หมายความว่าเขาต้องทำหน้าที่ผู้นำ เป็นหน้าที่ผู้นำ และเราเข้าใจว่า เผด็จการก็เขาจะบังคับคนอื่นจะทำสิ่งที่เขาจะไม่ทำใช่ไหม จะบังคับคนอื่นทำสิ่งที่เพื่อจะแสดงความเพื่อจะแสดงอำนาจของเผด็จการคนนั้น และบางครั้งเราฟัง เมื่อเราอ่านในประวัติศาสตร์ก็เราเห็นเผด็จการ คนอื่นที่ทำสิ่งแปลกมาก และเขาทำอย่างนั้นเพื่อจะแสดงอำนาจอย่างเดียวไม่ใช่เพื่อจะทำเป็น ไม่ใช่เพราะเป็นสิ่งที่ดีเพื่อประชาชนแต่เพื่อ แต่แค่จะแสดงอำนาจของเขาในสังคม แล้ว ในครอบครัวของเราเราไม่สมควรจะทำอย่างนั้น สำหรับสามีก็เราสมควรจะเป็นผู้นำและเราสมควรจะคิดอะไรเป็นสิ่งที่ดีเพื่อครอบครัว และเราเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์ ทรงทำสิ่งที่ดีเพื่อคริสตจักร และทรงนำเรา ทำสิ่งที่ดีด้วย และสำหรับเราในครอบครัวของเราก็เราสมควรจะคิดอย่างนั้นด้วย เราไม่สมควรจะคิดเราจะทำอย่างนี้ เราไม่สมควรจะคิดว่าเราจะทำแบบนี้เพื่อจะ จะแสดงอำนาจของเรา ถ้าเราทำอย่างนั้นก็เราเป็นเหมือนเผด็จการ แต่ถ้าเราเป็นศีรษะ ของครอบครัวของภรรยาก็เราจะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อจะนำครอบครัว ในการตามพระเจ้า นี่เป็นสไลด์สุดท้ายของผมแต่มีบทเรียน อื่นแต่ มีคำถามไหม
อาจารย์อธิบายตรง ปฏิบัติต่อภรรยาของตนตามสมควรตามควร อีกได้ไหม
โอเคก็ ในเรื่องนี้ถ้าจะดูบริบทก็จะเห็นว่านี่พูดถึงการร่วมกัน ใช่ไหมโอเคก็ และเราเข้าใจว่า เพราะในข้อที่4เราเห็นว่าเราไม่มีอำนาจ เหนือเนื้อหนังของเรา เหนือร่างกายของเราเอง ก็เลยถ้าภรรยาอยากจะร่วมกัน และเราบอกว่าโอ้ เราอยากจะเล่นเกม มากกว่าร่วมกัน โอเคถ้าภรรยาอยากจะร่วมกันก็สมควร จะตามเขา โอเคและถ้าสมมติว่าเขา อยากจะ ภรรยาอยากจะอ่านหนังสือ แต่เราอยากจะร่วมกันก็เราสมควรจะ เห็นแก่ ภรรยาของเราและเขาสมควรจะเห็นแก่เราในเรื่องนี้ โอเคถ้าสมมติว่าสามีอยากจะร่วมกันกับภรรยา แต่ ภรรยาก็มี รู้สึกไม่สบาย โอเคก็ถ้าเป็นรู้สึกไม่สบายโอเคก็ เราจะ ข่มเหงอาจจะเป็นแรงเกินไปแต่เรา จะให้เขารู้สึก ไม่สบายหรือแย่กว่า เพราะเราเห็นแก่ตัวไหมโอเคก็เราสมควรจะเห็นแก่ภรรยา ในเรื่องนี้ และ ถ้าเป็นสถานการณ์สลับกันก็เหมือนกัน โอเคถ้า สมมุติว่า สามีหรือภรรยารู้สึกไม่สบายตลอด เมื่อเราพูดถึงก็ ไปทำงานทำปกติใช้ชีวิตตามปกติแต่เมื่อคู่ของเขาอยากจะร่วมกัน และเขารู้สึกไม่สบายตลอดก็เขาอาจจะถ้าเขากำลังโกหกอยู่โอเคก็เขากำลังปฏิเสธ กันอยู่ร่วมกันโอเคเขากำลัง ไม่ได้ตามสมควร ใช่ไหมเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับเพราะเมื่อกี้ผมคิดว่า ปฏิบัติต่อภรรยาตามสมควรผมคิดว่า ทำตามใจเช่นพาไปช้อปปิ้งพาซื้อของ <laughs> คนละเรื่อง ครับผมโอเคพอ
ใช่นั่นเป็นเรื่อง
อธิบายมาเป็น ข้อ4ข้อ5โอเคเข้าใจครับ
ครับ
โอเคครับ
ถ้าเป็น ใช่นั่นเป็นเกี่ยวกับงบประมาณ นั่นเป็นเกี่ยวกับข้อดีเลี้ยงดูภรรยาของตน เรามีเงินพอไหมโอเคแต่ใช่ก็ บางคนเขา ไม่ค่อยคิดและบางคนก็จะ บางทีบางคริสตจักรก็ไม่ค่อยสอนเรื่องนี้เพราะเขา เข้าใจว่านี่เป็นเรื่องที่ บางคนจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวและผมเข้าใจทำไมเขาพูดอย่างนั้น เพราะเราจะไม่ค่อย เราจะไม่ประกาศว่าโอ้เราร่วมกัน กี่ครั้งต่อเดือนต่ออาทิตย์เป็นอย่างนั้นก็ เราไม่มีคำแนะนำเรื่องนี้ แต่แค่บอกว่า ตามควรและในพระคัมภีร์ก็พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าโอ้ต้องทำทุกอาทิตย์ต่อทุกเดือนหรือทุกปีก็ ไม่มีแต่เราเห็นว่า ตามควรและใครตัดสินใจในข้อที่4ก็เราเห็นว่า คู่ของเราเป็นผู้ที่ตัดสินใจ มีอำนาจเนื้อหนังของเรา ถ้าพูดถึง หน้าที่ของภรรยา ต่อสามีของตน เอเฟซัสบทที่5ข้อที่22บอกว่าฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ เราเข้าใจว่าภรรยาหน้าที่ของภรรยาต่อสามีของตนคือจะยอมฟังสามีของตนเหมือนเขาแสดงความเป็นผู้นำในบ้านโอเคก็เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นศีรษะสามีเป็นศีรษะของครอบครัว และ เราเข้าใจว่า ในองค์กรต่างๆในคริสตจักรต่างๆก็เรามีผู้นำในองค์กรหรือคริสตจักร แม้แต่มีผู้นำก็นี่ไม่ใช่หมายความว่าเขาตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเอง ก็สามีกับภรรยาเขาสมควรจะปรึกษากันเรื่อง งบประมาณเรื่อง งบในบ้านและเรื่อง การเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเขาจะทำอะไรเขาสมควรจะซื้ออะไรเขาสมควรจะทำอะไร ก็เราสมควรจะปรึกษากันแต่ สามีเป็นผู้ที่จะรับผิดชอบ เรื่องนี้ มากกว่าภรรยา โอเคก็อีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้พูดถึงการทำผิดหรือทำบาป โอเคก็ บางคนอาจจะ เข้าใจผิดบางคนเข้าใจผิดเพราะเขาถือว่าโอ้ ถ้าสามีบอกว่า จะทำผิดทำบาป ภรรยาสมควรจะยอมฟังสามี โอเคแต่เราต้องเปรียบเทียบ ข้อพระคัมภีร์กับข้ออื่นเพื่อจะดูเพื่อจะเห็นความจริงเพื่อจะเห็นรูปภาพเต็มที่ โอเคก็เมื่อเราดูในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่22ก็เราเห็นว่า ภรรยาสมควรจะยอมฟังสามี เมื่อเขากำลัง ปฏิบัติหน้าที่ของเขาเป็นผู้นำในบ้าน ถ้าเป็นเรื่องความผิดบาปโอเคไม่สมควรจะตามสามี ก็นี่เป็นสิ่งที่เราเคยพูดถึง และเป็นสิ่ง ที่สำคัญ โอเคก็เพราะบางคนเขาสอนว่า เพราะ ตำแหน่งของเราตำแหน่งของสามีเป็นศีรษะและภรรยาอยู่ได้อำนาจ ของสามีก็ ถ้าสามีบอกว่าทำผิดทำบาป ก็ถ้าภรรยาเชื่อฟังสามีก็เขากำลังเชื่อฟังพระเจ้า และถ้าภรรยาไม่ได้ตามสามีก็เขาเป็นกบฏต่อพระเจ้าเพราะเขาเป็นกบฏต่อสามี แต่ ในโคโลสีก็เราจะไม่เปิดดูในข้อเหล่านี้แต่ใน บทเรียนต่อไปก็เราจะเห็นว่า ในโคโลสีก็เราสมควร จะ ภรรยาสมควร จะเชื่อฟังยอมฟังสามี ในสิ่งที่เป็นพอพระทัยพระองค์ก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เป็นแค่โอ้แล้วแต่สามีตัดสินใจเราจะตาม โอเคถ้าสามีบอกว่าเราสมควร จะขายตัว เป็นโสเภณีก็ เราแค่เชื่อฟังสามีไม่ใช่ อันนี้เป็นตัวอย่างแรงเกินไปมากเกินไปแต่บางคนเขาบอกว่า เขาจะไม่ใช่ ตัวอย่างนั้นแต่เขาจะพูดตามนั้น ก็แต่ถ้าเป็นเรื่อง อย่างอื่น ที่ไม่เป็นเกี่ยวกับ ความผิดบาป หรือความชอบธรรมโอเค แต่แค่เป็นสิ่งที่เราชอบหรือ ไม่ชอบก็ ถ้าสามีถือว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านี่เป็นการ เป็นสิ่งที่เราเห็นจากพระวจนะของพระองค์ โอเคแต่ เราจะบอกว่า ภรรยาจะบอกว่าไม่แน่ใจ เป็นสิ่งที่ ดีที่สุดหรือไม่ ภรรยาอาจจะรู้สึกกลัว โอเคก็สามีอาจจะคิดว่านี้เป็นสิ่งที่มีเสียงมีเสียงถ้าเรา ไม่พบความสำเร็จอาจจะเป็นสิ่งที่อันตรายแต่บางครั้งเราต้อง ทำสิ่งอันตรายเพื่อจะได้ บำเหน็จเพื่อจะได้ประโยชน์ โอเคก็ส่วนมาก สามียินดีจะไปพยายาม จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและหลายครั้งภรรยาจะรู้สึกกลัว ไม่อยาก จะทำสิ่งที่มีความเสี่ยง เพราะเขากลัว จะถูกทำลายหรือจะถูกละลายมากกว่าสามีกลัว โอเคก็ในเรื่องนั้น เป็นอีกอย่างหนึ่งเช่นสมมุติว่าคุณมีเงิน โอเคก็สมมุติว่าญาติพี่น้องเสียชีวิตและให้ มรดกแก่คุณโอเคคุณจะทำอะไร ก็ สามีอาจจะคิดว่าโอ้เราจะซื้อที่ดินและเราจะสร้างบ้านและจะขายบ้าน โอเคเป็นเรากำลังลงทุนทำอย่างนั้น หรืออาจจะลงทุนในหุ้นเศรษฐกิจก็เพื่อจะได้ประโยชน์ในอนาคต ก็ สามีอาจจะคิดว่าเราต้องมีเสียงส่วนหนึ่งเพื่อจะได้ประโยชน์อย่างมากมากกว่าแต่ภรรยาอาจจะคิดว่าโอ้เราจะเก็บในบัญชีที่ธนาคาร จะดีกว่าจะปลอดภัยกว่าโอเคก็ ในเรื่องนั้น ในพระคัมภีร์ก็ เราไม่ได้เห็นว่าอะไรเป็นดีที่สุด โอเคแต่เขาสมควรจะปรึกษากันและเขาสมควรจะตกลงกัน แต่ถ้าสามีบอกว่า เราสมควรจะทำอย่างนี้ ก็ ภรรยาสมควรจะตามผู้นำในครอบครัว นั่นเป็นตัวอย่างหนึ่ง และส่วนมาก สามีกับภรรยาก็ จะมี ส่วนหนึ่งที่ เขาจะทะเลาะกันตลอดเกือบ ทุกครอบครัว จะไม่เห็นด้วยกันเรื่องเงิน เพราะส่วนมากจะมีคนหนึ่งที่อยากจะใช้เงินเก่ง และมีอีกคนหนึ่งใช้เงินไม่ค่อยเก่ง หรือไม่อยากจะใช้เงิน เหมือนคนอื่น โอเคก็เมื่อมีสองคนอย่างนั้นเมื่อเขามาอยู่ด้วยกันก็ เขาจะเริ่มทะเลาะกัน เพราะภรรยาอาจจะเป็นผู้ที่อยากจะใช้เงินในการช้อปปิ้งโอเค แต่สามีอยากจะเก็บเงินไว้ อยากจะเห็น บัญชีกำลัง ทวีขึ้น กำลังขยายขึ้น และภรรยาอาจจะชอบเห็นตู้เสื้อผ้ากำลังทวีขึ้นมากกว่าโอเคก็แล้วแต่ เมื่อเราคิดถึงชีวิตคู่ส่วนมาก ทุกคู่ก็ จะมีโอกาสจะทะเลาะกันเรื่องหนึ่ง โอเคอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพูดถึง หวังว่าเรา จะพูดถึงสิ่งนี้ในบทเรียน ในอนาคต แต่ อาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นด้วยก็บางครั้งเป็นเพราะเขาไม่ได้ ผูกพันกันแต่เขายังติดกับบิดามารดามากกว่าผูกพันกัน โอเคก็ แต่เราเห็นว่า หน้าที่ของภรรยา ต่อสามีคือจะยอมฟังสามีของตน เมื่อเขาแสดงความเป็นผู้นำในบ้าน ไม่ใช่เรื่องบาปแต่ในการเป็นผู้นำโอเคในข้อที่33ก็ถึงอย่างไรก็ได้ขอโทษถึงอย่างไรก็ดีท่านทุกคนจง ต่างก็รักภรรยาของตนเหมือนรักตนเองและภรรยาก็จงยำเกรงสามีของตน ก็ในข้อเหล่านี้เราเห็นว่า ภรรยาสมควรจะยำเกรง สามี โอเคก็ ในเรื่องนี้ บางคนคิดว่า นี่เป็นวัน ใคร จะกราบไหว้ สามีแต่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นก็ แต่เราไม่สมควรจะ และนี่เป็นความจริงสำหรับ สามีกับภรรยาด้วยแต่บางครั้ง ภรรยาอาจจะ ไม่ค่อยให้เกียรติ สามี ต่อหน้าคนอื่นโอเคก็ และเมื่อเราพูดถึงหน้าที่ของสามีต่อภรรยาก็เราบอกว่าจะให้เกียรติใช่ไหม และนี่เป็นคล้ายๆกับข้อเหล่านี้ ภรรยาสมควรจะยำเกรงสามีของตน โอเคก็ และเราเข้าใจว่า ในพระคัมภีร์ก็ มีบางคนที่พระคัมภีร์ยกย่องเป็น ยกขึ้นเป็นตัวอย่างที่ในเรื่องยังยำเกรง เช่นนางเซรากับอับราฮัม ก็นั่นเป็นตัวอย่าง อีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้แต่เมื่อเราคิดถึงการยำเกรงสามีของตนก็ ภรรยาสมควรจะยำเกรงและให้เกียรติสามีมากกว่าคนอื่นโอเคก็ผมเคยฟังคน เพื่อนของเราที่ และภรรยาของเขาก็จะพูดถึงคนอื่นเหมือนคนอื่นเป็นดีกว่าสามีของเขาตลอด และผมเคยฟังคนอื่นที่ เมื่อสามีจะพูดถึงความสวยงามของผู้หญิงคนอื่น ไม่ใช่ ภรรยาของเขา และเขาจะพูดถึงความสวยงามของคนอื่นมากกว่าพูดถึงภรรยาของเขาและเขาจะเปรียบเทียบ ภรรยาของเขากับคนอื่น ก็นั่นเราไม่สมควรจะทำอย่างนั้น เราไม่สมควรจะทำอย่างนั้นก็เมื่อเราทำอย่างนั้นเราไม่ได้ให้เกียรติภรรยาและเมื่อภรรยาทำอย่างนั้นก็เขาไม่ได้ให้เกียรติสามีหรือยำเกรงสามีของเขา แล้ว <coughs> ข้อต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ หลายๆคน ไม่ค่อยเห็นด้วยกัน แต่เป็นในพระคัมภีร์ก็เราสมควรจะตาม ก็เราจะเปิดดูใน1ทิโมธีบทที่5และในข้อที่14ก็เราเห็นว่า1ทิโมธีบทที่5ข้อที่14เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกแม่ไม้สาวๆนั้นมีสามีมีบุตรและดูแลบ้านเรือนเพื่อมิให้ศัตรูมีช่อง ทางนินทาได้ และ ในทีตัสก็ ทีตัสบทที่1และบทที่2ก็เราเห็นหน้าที่ของ ผู้รับใช้ของพระเจ้าและ สิ่งที่ และเราเห็นคำสอน ที่เราสมควรจะสอนผู้หญิง ในคริสตจักร แต่เราเห็นในข้อเหล่านี้ หน้าที่ของภรรยาต่อสามีของตนคือดูแลบ้านเรือน โอเคก็ พระคัมภีร์ไม่ได้สอนว่า เป็นเรื่องผิดที่ผู้หญิงจะทำงานหาเงินโอเค ก็เมื่อเราแต่งงานใหม่ ภรรยาผมก็มีร้านขายดอกไม้ และเขาทำงานที่โน่นทุกวัน แต่เมื่อมีลูกก็เราคุยกันเรื่องนี้และเราตัดสินใจว่าเขาจะขายร้านดอกไม้เมื่อมีลูก ดอกไม้ <laughs> เมื่อมีลูกเพราะเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาจะดูแลลูกจะดูแลบ้านเรือนและผมมีเงิน มีเงินพอที่จะดูแลเราในเรื่องการหาเงิน โอเคก็ แต่อีกครั้งหนึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้สอนว่าเป็นเรื่องผิดที่ผู้หญิงจะทำงานหาเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ขัดสนโอเคก็ ถ้าจะดูใน1ทิโมธีบทที่5ก็จะเห็นว่าเขาสมควรจะทำงานด้วย และ ในพันธสัญญาเดิมถ้าจะดูใน ในพระธรรมรุธก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าเขามีหน้าที่จะไปทำงานด้วย โอเคก็ แต่ หน้าที่สำคัญเป็นอันดับแรกของเธอคือ การเป็นแม่บ้าน โอเค ดูแลครอบครัว และนี่เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าเป็นน่าเสียดายในเมืองไทย ที่ว่าถ้าบอกว่าเป็นแม่บ้าน บางคนจะคิดว่านี่เป็นหน้าที่ไม่ค่อยสำคัญ และผมถือว่านี่เป็นเหมือนกันไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ เมื่อเราบางครั้งเราเจอกับผู้หญิงที่บอกว่าโอ้ เขาไม่อยากเจอเขาไม่อยากจะบอก แต่เมื่อเราถามก็เขาจะบอกว่าก็จริงๆเขาแค่เป็นแม่บ้าน แต่จริงๆแล้วเราถือว่านี่เป็นหน้าที่สำคัญมากสำหรับภรรยาโอเคก็ นี่เป็นเพราะนี่เป็นหน้าที่หลักของ เมื่อเราพูดไปแล้วเป็นอันดับแรกของภรรยา ในพระวจนะของพระองค์ ก็เมื่องานนอกบ้านทำให้ภรรยาปล่อย และละเลยสามีของเขาหรือลูกของเขา ก็ควรเลิกงานนั้น ของเขาเสีย และวางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าโอเคก็ เราเข้าใจว่าในถ้าจะดูใน สุภาษิตบทที่31ก็จะเห็นว่าผู้หญิงในสุภาษิตบทที่31ก็เขามีงานเยอะ เขากำลังดูแลครอบครัว อย่างเก่งมาก และเขานำอาหารจากต่างประเทศเขานำของจากต่างประเทศเขาทำหลายสิ่งหลายอย่างเขาเป็นคนที่ขยันมากในการดูแลครอบครัว และเขาซื้อที่ดินเขามีธุระของเขาเอง แต่เขาทำอย่างนั้นเพื่อจะดูแลครอบครัว แต่หน้าที่หลักของเขาคือการดูแลครอบครัว การดูแลบ้านเรือน ไม่ใช่การดูแล หรือการเลี้ยงดู ครอบครัวเหมือนหน้าที่ของสามี โอเคก็ในสมัยนี้บางคนอยากจะเปลี่ยนบางคนอยากจะเปลี่ยนก็เขาอยากจะบอกว่าโอ้เราจะเป็น เราจะให้ สามีอยู่ที่บ้านและภรรยาจะไปหาเงิน หากินหางานทำ สำหรับผมก็ผม ไม่เห็นด้วย โอเคก็ ผมไม่เห็นด้วยเพราะมันเป็นการสลับกันของ ระเบียบของพระเจ้าในบ้านเรือน โอเค ก็ ผมรู้จักบางคนที่ ผมรู้จักคู่หนึ่งที่ ภรรยาไปทำงานมีงานทำและสามีไม่มีงานทำก็เขาอยู่ที่บ้านตลอดโอเคก็และนี่ เขาไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องนี้เขาแค่ ไม่เป็นไร แต่ เมื่อเราดูในพระคัมภีร์ก็เราเห็นว่านี่ ไม่สมควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หมายความว่าภรรยาต้องอยู่ที่บ้านตลอด เหมือนเราพูดไปแล้ว ก็ถ้าเรามี ถ้าเขามีงานทำนอกจากบ้านรู้ มีงานทำในบ้านก็ได้เพราะตอนนี้ ทางอินเทอร์เน็ตก็หลายคนเขาทำงานที่บ้านโอเคก็นั่นเป็นโอกาสที่ดี เพื่อ หลายคน และตอนนี้เราสามารถจะทำเกือบทุกสิ่งทุกอย่างจากบ้านได้ถ้าเราไม่ได้ทำงานในโรงงานก็ทำที่บ้านก็ได้ แต่หน้าที่หลัก เป็นอันดับแรกของภรรยาคือจะดูแลบ้านเรือน โอเคและนี่ไม่ใช่หมายความว่าพูดถึงบ้านหลังคาและดึก แต่พูดถึงครอบครัวโอเคก็ต้องพูดอย่างนี้ บางครั้ง ผมอธิบายเพิ่มอย่างนั้นเพราะผมเคยมีคำถามเรื่องนี้ <laughs> เมื่อผมบอกว่าดูแลบ้านเรือนอ๋อ ก็ผู้ชายเขาดีใจมากเพราะเขาคิดว่าไม่ต้องดูแลลานคา ถ้ามีปัญหากับประตูก็ไม่เป็นไร ภรรยาจะทำเอง <laughs> และเขาถามว่าทำไม เขาคิดผม ทำไมผมพูดถึงครอบครัวแต่ พระคัมภีร์บอกว่าบ้านเรือน เพราะเขาเข้าใจผิด อาจจะเป็นผมอธิบายผิดไม่แน่ใจ แต่เราเห็นว่าพระเจ้าไม่เคยประสงค์ให้เด็กๆจะถูกทิ้งไว้ให้คนอื่นดูแลโอเคก็ขณะที่คุณแม่ของพวกเขาทำงาน ก็ในพระคัมภีร์เราไม่ได้เห็น สิ่งนั้นแต่เราเห็นพระประสงค์ของพระองค์คือจะให้ ภรรยาหรือแม่จะดูแลลูก จะดูแลบ้านเรือน โอเคก็ ในสมัยนี้ก็นี่เป็นคำสอนไม่ค่อยนิยม เพราะถ้าเราบอกว่า ความหน้าที่ของ ผู้ชายกับผู้หญิง หน้าที่ไม่เหมือนกันมีหน้าที่ไม่เหมือนกันก็มีคน โอ้จะรู้สึกโกรธมาก และนี่คือนี่ไม่ใช่เป็นทำไมผมไม่อยากจะสอน หรือรู้สึกกลัวนิดนึงในการสอน คำสอนเหล่านี้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจเมื่อเราสอนพระคัมภีร์ในเรื่องนี้ก็บางครั้ง คนอื่นจะรู้สึก ไม่พอใจกับเรา